สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะเก็บมันมู่หรือบ่ากู้กั๋นนะเจ้า อันนี้เฮาจะพามาดูลักษณะของมันกู้หรือมันมู่นะเจ้า กะเดี๋ยวเฮาจะไปเก็บไอ้ใต้ต้นผักกุ่มนะเจ้า พ่อรออยู่เนาะ อันนี้อัญก็พาทุกคนมาดูลักษณะของมันกู้หรือมันมู่เนาะ ลูกก็บ่ลอมปอมแปมนะเจ้า แต่ถ้าเถาเปิ้นใหญ่ ลูกเปิ้นก็ใหญ่ต๋ามเถานะเจ้า อันนี้คือเถาเล็ก ลูกก็จะเล็กๆ นะเจ้า ไปดูพ่อกั๋นเลยเจ้า ไปต้นผักกุ่มกั๋น ไปดูพ่อกั๋น พ่อกำลังสอยอยู่พอดีนะเจ้า เขย่าเขย่ามันก็จะหล่นปกปักปกปักนะเจ้า หลบหัวให้ดีๆ นะเจ้า ระวังหล่นใส่หัวเนาะ อันนี้ก็เป๋นวิธีสอยมะกู้นะเจ้า หรือว่ามันมู่ หรือว่ามันหำนะ ฮ้องได้หลากหลายภาษาขนาดนะ มีหลายชื่อนะเจ้า แต่ตี้ตางเหนือฮ้องมันกู้ หรือมะกู้ หรือมันมู่นะเจ้า ก็วิธีสอยก็อันนี้แหละ ใช้ไม้เขย่าเขย่านะเจ้า มันมู่ส่วนใหญ่เปิ้นจะขึ้นต้นไม้นะเจ้า เป๋นพืชเถาเนาะ เลื้อยลงดินผลผลิตไม่ดีนะเจ้า มันจะเน่านะเจ้าลูก แล้วก็เวลาลูกโดนพื้นดินก็จะออกรากนะเจ้า ทางที่ดีก็ให้เขาเป็นเครือแล้วก็ขึ้นต้นไม้นะ ยิ่งสูงยิ่งดกนะเจ้า ลักษณะเด่นของมันมู่นะเจ้า ปลูกง่ายนะเจ้า ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้เป็นสิบๆ ปีนะเจ้า หัวจะอยู่ในดินนะเจ้า แล้วก็ทุกๆ ปีก็จะออกงอกนะ แล้วเฮาก็จะเก็บหน่วยเก็บผลผลิตในฤดูหนาวนะเจ้า ช่วงตุลาพฤศจิกานี่แหละเจ้า แต่พอประมาณเลยธันวาไปแล้ว ลูกของมันมู่ทุกลูกก็จะออกงอกเลยเจ้า คือพร้อมปลูก เฮาต้องกิ๋นก่อนนะเจ้า เฮาจะมีเวลากิ๋นอยู่ประมาณ 3 เดือนนะเจ้า หรือว่าจะใส่ห้องเย็นไว้ อันนั้นไม่งอกนะเจ้า แต่ถ้าทิ้งไว้ข้างนอกนะเจ้า จะงอกทันทีนะเจ้า ก็พร้อมเอาไปปลูกต่อได้เลยนะเจ้า อันนี้ก็พ่อจ้วยเก็บเนาะ เดี๋ยวอัญก็ช่วยพ่อเก็บนะเจ้า อันนี้ก็หน่วยบะหลอมปอมแปมนะเจ้า สังเกตดีๆ สีเหมือนใบหญ้าเลยนะเจ้า มันมู่ลูก ลักษณะลูกก็บ่ขนาดกลมนะเจ้า ก็มีผิวขรุขระนิดหน่อยนะเจ้า แต่ข้างในอร่อยนะเจ้า รสชาติเหมือนเผือกเนาะ ข้างในสีม่วงๆ อ่อนๆ นะเจ้า จะมีความหวานนิดๆ นะเจ้า แล้วก็มีความมันเนาะ กลิ่นหอมนะเจ้า กลิ่นหอมเอกลักษณ์ของมันกู้นะเจ้า แต่ละอย่างก็หอมคนละแบบเนาะ ผลหมากรากไม้พืชผลแต่ละชนิดเปิ้นก็จะมีเอกลักษณ์ของเปิ้น อันนี้ลักษณะของมันมู่นะเจ้า ลูกตะมุตะมิ ปี๋นี้ลูกไม่โตนะเจ้า ทุกๆ ปี๋นี้ลูกเท่ากำปั้นเลยเจ้า ตกใส่หัวเนี่ยหัวโนเลยนะเจ้า แต่ปี๋นี้ก็คือที่บ้านน้ำขังเนาะ ฝนตกนานนะเจ้า มันก็กระทบกับเหง้าหรือหัวตี้เปิ้นอยู่ใต้ต้นผักกุ่มอะเจ้า เปิ้นจะออกตรงนั้นเนี่ยทุกปี๋เนาะ แต่ถ้าเฮาจะไปปลูกตรงไหนเปิ้นก็จะออกตรงนั้นแหละค่ะ แต่อันเนี้ยที่เราร่วงๆ ๆ ลงไปเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่เก็บหรือเก็บไม่หมด เปิ้นก็จะออกงอกนะเจ้า พร้อมเป็นเครือต่อๆ ไปนะเจ้า แต่ถ้ามันแห้งมันเหี่ยวไปเปิ้นก็ต๋ายไปเหียอะ แต่ถ้าหัวเปิ้นลงดินก็จะงอกเป๋นต้นมันมู่ในรอบต่อๆ ไปนะเจ้า อันนี้พ่อนั่งรอนะเจ้า รออัญมาเก็บช่วยเนาะ อันนี้อัญก็มาช่วยพ่อเก็บก่อนนะเจ้า ก็ลูกตะมุตะมิเนาะ มันก็เก็บง่ายอยู่นะเจ้า บ้านเฮาบ่รกเต้าใดนะเจ้า อันนี้ขนาดตัดหญ้าไปแล้วหนึ่งรอบนะเจ้า อันเนี้ยหน้าตามันมู่เนาะ อร่อยนะเจ้า เวลาเอาไปนึ่งกิ๋นเปล่าๆ ก็อร่อยเนาะ หรือว่าจะเอาไปนึ่งเสร็จเรียบร้อยมาแกะแล้วก็โรยคลุกมะพร้าวทึนทึกนะเจ้า โรยน้ำตาลนิดๆ ก็อร่อยนะเจ้า คนสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็กิ๋นเผือกกิ๋นมันนี่แหละเจ้า กิ๋นอิ่มแทนข้าวเนาะ แต่สมัยนี้ก็ปลูกข้าวปลูกน้ำได้ผลผลิตดี เฮาก็ก๋ายเป๋นของกิ๋นเล่นไปเหียนะเจ้า มันมู่นี่เป๋นของกิ๋นเล่นโบราณนะเจ้า อัญก็ยังตั้งใจ๋จะสืบทอดต่อไปนะ บ่ค่อยมีกิ๋นแล้วนะเจ้า มันโบราณต่างๆ เฮาก็ต้องมาปลูกกั๋นแล้วล่ะ อันมันจะสูญพันธุ์ไปเลยนะเจ้า จะหากั๋นบ่ค่อยเจอแล้วล่ะ เพราะละอ่อนรุ่นใหม่ก็บ่ค่อยฮู้จัก แล้วก็บ่ค่อยได้กิ๋นตวยเนาะ อันนี้ก็กะว่าจะเอาไปทำขนมนะคะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ แต่ได้เยอะนะ ได้ไปสองตะกร้าแล้วนะคะ ไอ้ตรงต้นมะไฟอีกก็น่าจะเยอะอยู่เนาะ อันนั้นเครือเปิ้นยังเขียวๆ อยู่เลยนะเจ้า อันนี้ก็เก็บสองคนพ่อลูกนะ หนึ่งตะกร้าเต็มแล้ว เดี๋ยวอัญจะเอามาอีกตะกร้าหนึ่งนะเจ้า หน้าตาไอ้มันกู้กับลูกตะมิตะมุนะคะ ปลูกง่ายๆ เนาะ ปลูกครั้งเดียวนะ กินได้เป็นสิบๆ ปีนะคะ ต้นนี้ก็ โอ้ ตั้งแต่สมัยไหนละ เป็น 10 กว่าปี๋แล้วมั้ง เท่าที่อัญจำได้นะ พ่อเอามาปลูกตรงนี้เนาะ เมื่อก่อนมันอยู่ใต้ต้นส้มโอนะคะ ส้มโอตายนะ ส้มโอตายก่อนมันมู่ค่ะเพื่อนๆ พ่อก็เลยเอาหัวมาปลูกตรงต้นผักกุ่มต่อเนาะ หัวเขาลงดินก็อยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นนะคะ แต่หัวเขาจะแก่ๆ แต่ถามว่ากินได้ไหม กินได้นะคะ แต่เราก็จะ อันนี้ก็คือต้นใหม่นะคะ ลูกในที่อัญถืออยู่ในมือนะ ลูกตะมุตะมิอะไรเงี้ย เอาไปปลูกก็จะเป็นต้นกล้าหมดเนาะ ถ้าลูกน้อย ต้นเครือก็จะเส้นเล็กนะคะ ลูกใหญ่เครือก็จะเส้นใหญ่นะคะ นี่ผลงานของเฮานะเจ้า ถ้ารวมตะกร้าใหญ่ได้เทรวมกั๋นก็อาจจะหนึ่งตะกร้าใหญ่แล้วก็หนึ่งตะกร้าเล็กนะเจ้า อันนี้คุณยายก็นั่งรอเนาะ ไปเก็บด้วยไม่ได้นะคะ คุณยายเดินไม่ค่อยแข็งแรงนะ ร่างกายแข็งแรงนะเจ้า แต่เดินไม่ค่อยแข็งแรง ปีนี้ผลผลิตของเฮาไม่พอขายนะเจ้า อาจจะพอกิ๋นเนาะ เดี๋ยวปี๋หน้าอัญจะขยายพันธุ์นะเจ้า ขยายพันธุ์ปี๋นี้แหละ แต่เก็บผลผลิตคือปี๋หน้า ประมาณตุลาหรือพฤศจิกาปี๋หน้าเนาะ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่านก็ ถ้าใผใค่อยากกิ๋นก็รอแหมปี๋นึ่งนะเจ้า ปี๋นี้อัญจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนเนาะ เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า